ก็ถังมันมีแค่นี้จะทำยังไงฮะ
ที่บ้านผมก็เผาขยะแบบนี้แหละ เหมือนที่โรงเรียนเลย
ผมไม่เชื่อหรอกว่าขยะจะขายได้เหม็นๆเน่าๆแบบเนี้ย
มันมีด้วยเหรอธนาคารขยะ ผมเห็นแต่ธนาคารที่เขาไว้ฝากเงิน
หนูอยากจะทำให้โรงเรียนของหนูสะอาดจะมีวิธีไหนบ้างเนี่ย
มีสิครับ ธนาคารขยะวัตถุประสงค์หลักจริงๆคืออยากจะลดขยะ ลดจากในห้องเรียนก่อน เพราะว่าเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ที่ผ่านมาปัญหาขยะค่อนข้างจะเยอะ พิจารณาดูแล้วเริ่มมาจากห้องเรียน เริ่มให้เด็กสร้าง จิตสำนึกโดยการคัดแยกขยะในห้องเรียน แล้วเอาไปเก็บไว้ใน ภาชนะที่เราจัดไว้เป็นโซน เป็นขวดพลาสติกเป็นขวดแก้ว ไอ้ขยะมีพิษอย่างนี้ อะไรที่สามารถนำไปจำหน่ายได้ก็จะเอาเข้าสู่ระบบ ธนาคารขยะ
ทางอบต.ก็ร่วมกับทางโรงเรียนครับก็จัดโครงการเกี่ยวกับการอบรม โรงเรียนปลอดขยะ ได้จัดการเกี่ยวกับ นำขยะเนี่ย แบ่งประเภท เป็นขวดเป็นกระดาษแยกส่วน ทางอบต.เขาก็เอามีสนับสนุนเอาถังขยะมาให้ มาสนับสนุนเขาก็มาดูแลอยู่
กิจกรรมชมรมเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นนวัตกรรมที่ดีที่สุดของโรงเรียนในช่วงเวลานี้เกี่ยวกับการจัดการขยะนะครับ ได้จัดตั้งชมรมชื่อว่าชมรมนักเรียนวัยใสใส่ใจปัญหาขยะของโรงเรียนวัดแม่เฉย ซึ่งสมาชิกก็คือจะให้นักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยเป็นสมาชิกเลย แล้วก็จะให้นักเรียนแกนนำเนี่ยก็คือระดับชั้นมัธยมซึ่งจะโตหน่อย เขามาเป็นกรรมการในแต่ละฝ่าย ของชมรม แล้วก็จะดึงเอาแต่ละ ห้องแต่ละชั้นมาเป็นสมาชิก ได้ทุกคนมีส่วนร่วมหมดเพียงแต่ว่าระดับมัธยมเนี่ยจะมีบทบาทมากหน่อยครับ กิจกรรมเขตพื้นที่รับผิดชอบ ของนักเรียน ซึ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบเนี่ยทำทุกวัน ครับทุกเช้ามานักเรียนเขาจะ มีส่วนร่วมก็จะแบ่งโซนได้เป็นทั้งหมด 17 โซน แต่ละโซนก็จะแบ่งนักเรียน 3-5 คนรับผิดชอบ
เราก็มีการอบรม ให้นักเรียนนะทุกเช้า
อีกภารกิจหลักอีกอย่างคือจะให้นักเรียน ชั้นเลย นะทุกเขาจะเอาขยะมาทุกวันอังคารก็จะเป็นกิจกรรมในช่วงบ่าย วันอังคารเด็กเขาจะรู้แล้ว เขาจะหิ้วขยะหรือว่าขวดน้ำอะไรจากบ้านที่สามารถจะขายได้ เอามาขายให้กับโรงเรียน
ครอบคลุมไปถึงหมู่บ้านด้วยเพราะว่านักเรียนสามารถนำขยะจากบ้านมาขายที่โรงเรียนก็มีคณะกรรมการนักเรียนแล้วก็ครูเป็นที่ปรึกษาครับให้เรียนจัดการเองครับ
แผนกช่างแผนกจดบันทึกแผนกลงบัญชี แล้วก็เอาเก็บขยะที่ ซื้อเนี่ย เข้าโรงขยะเก็บขยะ แล้วก็ได้เงินมาก็เข้าในบัญชี แล้วก็เวลาจะแจกเงินนักเรียนก็ใช้ระบบเหมือนธนาคาร เด็กทุกคนจะมีบัญชีธนาคารขยะคนละ1เล่ม
อู้ฮาฮู้จะอี้นะแยกขยะไปตั้งนานแล้ว
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับขยะมันขายได้จริงๆ
สนุกมากเลยค่ะ หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำบัญชีด้วย
โรงเรียนผมไม่มีขยะให้เผาแล้วครับ
ธนาคารขยะของโรงเรียนวัดแม่เฉยสุดยอดเลย